นี่ทุกคนตอนนี้มาอุ่นวนอยู่ร้านอันสวยๆงามๆหน่อยได้นี่ ร้านอาทิตยา
แพรวา
แพรวาเนาะทุกคนนี่กำลังอุ่นวนอยู่ค่อยเฮ็ดบ่เป็น เพิ่นเอิ้นอีหยังภาษาผมนะ
ฮะ
เรียกอันนี้
ผ้าม้วยผมแพ้ม้วนมัดผมเนี่ยทำเป็นโบ
ผ้าม้วนแพม้วน
นะคะ
อ๋อ
เป็นโบแบบนี้
แล้วก็ติดใช่ไหมคะอ่ะทดสอบดูทดสอบหัวหนูนี่
ใช่ ถ้าติดหนูก็ต้องมี
อ๋อติดข้างหลัง
สวยใช่ข้างหลังข้างหลัง
สวย อ๋อ
อันนี้ทำเป็นโบมาแม่สาธิตให้มาแต่อันนี้
เพราะว่าสาวผู้ไทยนั้นจะได้อันนี้หะนะเพราะภาพเอียงสิ้นเอียงกับมีพ่อได้เซอร์แล้วหะนะ
ได้นะคะ
นะคะ
อันนี้ผ้าคลุมไหล่อันนี้เป็นผ้าไหมแพรว่าไอ้มันเป็นผ้าสบาย
เนาะผู้ใดที่ผ่านไปผ่านมาเนาะทุกคนอยู่ในงานโอเตะอีหยังเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> อยู่ในงาน ภูไทนานาชาติเขาวงจ้า นี่ไง
วันนี้ข่อยก็ได้พาพวกผมเมื่อละวันนี้
วาสนาป้าด
โอเคค่ะ
นี่ทุกคน ผู้ใดที่ผ่านไปผ่านมาล็อกที่ 40นะทุกคนเพราะว่าผ้านี่หลายแห้งเนาะคลิปเต็มเดี๋ยวสาวผู้ไทยสิลงในช่อง YouTube สาวผู้ไทยกาฬสินธุ์ให้เบิ่งเนาะผู้ใดที่จะสนใจผ้าแบบแพรว่าของแท้แบบ แล้วก็มีผ้าฝ้ายผ้าอย่างหลาย ๆ ผ้านะทุกคน นี่นี่นี่
ติดให้แล้ว
ลุกขึ้น
ติดให้หนู
ลุกขึ้นครึ่งหนึ่งอย่าลุกขึ้นหมดเพราะว่าฉันไม่ถึง นี่เพิ่นเห็นแล้วเพราะว่าสาวผู้ไทยนี่ผมสั้นนะทุกคนผ้างามๆเดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งว่า ราคาเท่าไหร่ นี่ทุกคน แสงก็สิสวยจักหน้อย นี่นี่เบิ่งคือๆนี่ สีมันสีจังสีนี่นะอันนี้คือสีแท้เนาะพอถือไฟนี่ถือไฟนี่ ทุกคน งามงาม นี่เจ้าของร้านกะสวยๆนี่แหละสวัสดีค่ะเนาะล็อกที่40เดี๋ยวย่างเข้ามาเลยเนาะทุกคนสิเห็นปึ๊บย่าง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 ตรงเข้ามา นี่ จะเห็นป้ายเนาะทุกคนแล้วก็เกือบสุดซอยเนาะผ้านี่หลายแห่งหลายแห่งนี่
อันนี้เป็นฝากน้องแอล
อู้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่
เวลาเราเอาคลิปดำ
อ๋อมวยผม โอ้ย นี่ นี่
จะก้าวแล้วก็มวยก็ได้แล้วก็มัดก็ได้ อันนี้แบบแต่งแบบสไตล์เนี้ยก็มัดแบบนี้ค่ะ
อืม
เป็นผ้าไทยใส่แล้วมันก็สวย
ไม่แพง อันนี้นะ200เท่าไหร่250มีหลายราคา อันนี้อันไหนนะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าน้องแอลเนี่ยใส่ชุดที่ลาวนะ
อันนี้
จะบอกแนะนำเอาเนี่ยผ้าทำเป็นโบแล้วก็ไปติดตรงที่ผ้าเบี่ยงที่ลาว
อ๋อ
เราก็จะได้วัฒนธรรมของผู้ไทยของเราไปใช้ที่ลาวด้วย
อ๋อ
เนี่ยเอาเชือกแดงมัด
จ้ะ
แล้วก็ไปติดตรงที่สบายที่เราเพราะมันจะสวย
อ๋อ เออเลิศ
เอาไปใช้เลยทำง่ายๆค่ะทำง่ายๆก็โทรมาหาพี่ก็ได้ถ้าเกิดลืมอะจะอัดคลิปไว้ก็ได้
อ๋อ โอ
ก็จะได้โฆษณาของบ้านเราด้วย
นี่ทุกคน เพราะฉะนั้นผู้ใดกายไปกายมา อยากได้เสื้ออีหยัง หรือว่าเกี่ยวกับผ้าอยู่ฝั่งไทยนะ ถามได้เนาะทุกคน หรือว่าคนที่อยู่ฝั่งไทยอยู่แล้วก็ถามได้ มีเสื้อปักมือ มีหลายแฮงนะทุกคนนี่
ปักมือต้องให้น้องแอลปัก
<laughs> เสื้อปักมือต้องให้น้องแอลปักส่งแล้วซั่น คือตัวหนูเองก็ได้ยืมเสื้อเพิ่นใส่อยู่จ้ะตอนนี้
เพราะว่าช่างปัก ปักบ่ทัน
ช่างปักบ่ทัน
มันเฮ็ดยาก
แม่นจ้ะ ช่างปักบ่ทัน อันเนี้ยคือเสื้อของผู้ชายนี่เริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
ของผู้ชายถ้าเป็นงานปักก็จะมีหลายผ้านะคะ ถ้ารุ่นนี้ก็จะ 1,500
อ๋อ 1,500 เพราะว่าไซส์ใหญ่ ใช่ ไซส์ผู้ชาย
มันเริ่มต้นที่ 1,500 จะมีรายละเอียดปักก็จะมี 1,800 1,900 อ๋อ ถ้าเป็นผู้ไทยธรรมดาก็ 950 900
อ๋อ ที่ติดแถบ ใช่ ไทยติดแถบธรรมดา
มันก็แล้วแต่ว่าตัวเล็ก
มีกระเป๋า มีอันนั้น อันนี้มีเสื้อพร้อม
แต่ที่ผู้ชายใส่เมื่อกี้เขาไปไหนละจ้ะ
โอเคเนาะทุกคน อันนี้คืออยู่ที่งานภูไทนานาชาติ จ้ะ ถ้ามื้อปกติที่บ่ได้ไปบูธก็จะอยู่ที่ ปตท.
นามน
นามน อำเภอนามนเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็สามารถเบิ่งในเฟซได้ เดี๋ยวอันผู้ใดสนใจก็บอกสาวผู้ไทได้เนาะ เดี๋ยวสาวผู้ไทจะส่งเฟซพี่อาทิตยาแพรวาเนาะ <laughs> ต้องอ่านชื่อป้ายก่อน ย่านอ่านบ่ถืกเนาะทุกคน
ลูกใส่มัด
เดี๋ยวคลิปนี้สาวผู้ไทก็สิพอไว้ส่ำนี้เนาะ สิขอคุยกับเพิ่นก่อนเนาะทุกคน คลิปหน้าจะเจอกันใหม่ทุกคน อ่ะ บ๊ายบายก่อนค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ค่ะ